ครับสวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมี 6640 คาน่านิวฮอลแลนด์นะฮะ มานำเสนอ1คันนะครับผม คันนี้ได้มาจากชัยนาทนะครับ นะฮะจังหวัดชัยนาท นะครับผมเดี๋ยวพาชมรอบรถครับ ชมสภาพรอบๆรถไปพร้อมๆกันครับผมคันนี้นะฮะเป็นคาน่านิวฮอลแลนด์ครับปีน่าจะอยู่ประมาณ 95 96 นะครับผมอุปกรณ์ติดรถเป็นด้านหน้าแข้งหลีนะฮะ แต่ เดี๋ยวของเดิมแปะสติกเกอร์แบบนี้มาครับ นะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นด้านหน้าแข้งหลีนะฮะ ก็สภาพรถโดยรวมก็โอเคนะครับสวยใช้ได้นะฮะคันนี้เราจะขายตามสภาพนะครับเผื่อท่านใดสนใจรถตามสภาพนะฮะ ก็มาชมมาทดลองขับทดลองขี่ได้เลยครับ คันหน้าก็สวยนะฮะกระบอกชุดเดียวกระบอกเดียวก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ คันนี้ระบบเข้าออก2เพลาจะเป็นตุ่มกดนะครับแบบนี้ฮะยกขึ้นจะเป็นเพลาเดียว กดลงจะเป็น2เพลานะฮะ เข้าออกง่ายดีครับ นะครับ อุปกรณ์ติดรถก็จะเป็นหน้าหลังแข้งหลีนะฮะ1,300สภาพยางหลัง 90% ครับยี่ห้อโอตานิเป็นยางแท้นะฮะ นี่ครับยางแท้ยี่ห้อโอตานิครับยางหน้าประมาณ 80% ครับ นี่ครับผมเดี๋ยวจะชมยางหน้าก่อนนะฮะ หน้ายี่ห้อ BKT นะครับผม BKT ขอบ 12.4 24 นะครับ สภาพ 80% นะฮะยางหลัง 15.30 ครับ สภาพ 90% นะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองทดสอบการทำงานให้ชมนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะฮะต้องการไปใช้งานนะครับ คันนี้จะว่าไม่ว่าจะเป็นตามสภาพหรือเช็คสภาพก็เราก็ขายนะฮะ คันนี้ตามสภาพขายอยู่ 640,000 บาทครับ ทะเบียนพร้อมโอนนะฮะ ครับ เดี๋ยวแจ้งสักนิดนะครับคันนี้เจ้าของได้เปลี่ยนปั๊มเชื้อเพลิงใหม่นะฮะ ใส่ปั๊มรถยนต์มานะครับนี่ครับ ก็แรงดีนะฮะ แรงดีเลยถ้าที่ลองขับแรงดีเลยนะครับ แต่ปั๊มเดิมไม่อยู่นะครับ ปั๊มเดิมไม่อยู่ถ้าลูกค้าท่านใด จะเอาเราก็ให้ไปด้วยนะครับปั๊มเดิมนะฮะ ปั๊มเฮด เดิม อยู่ครับ คันหน้าก็แห้งดีนะฮะไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นี่เครื่องนี้ดับเครื่องอยู่นะฮะยกหางค้างไว้ครับระบบไฮดรอลิกก็พอใช้ได้ครับ ฝาไฟสวยนะฮะไม่มีแตกมีร้าวนะครับผม ครับสีสันก็สวยงามครับ นะฮะรถคันนี้ทำสีมาแล้วนะฮะแต่ของเดิมทำสีมาแล้ว นี่ครับเดี๋ยวจะทำงานให้ชมนะฮะ คันนี้ 640,000 บาทตามสภาพนะครับถ้าเช็คสภาพก็โทรคุยกับเราได้นะฮะ <coughs> ครับผมลองชมคลิปการทำงานดูนะครับ แรงดีเลยนะครับผมมาเต็มๆใบมีดนะฮะไม่ต้องเร่งรอบเครื่องมาก ก็ไปสบายๆครับ ครับผมเนี่ยฮะสภาพเป็นดินนะครับผมนะฮะขายอยู่640,000 บาทครับ ตามสภาพแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมีแบตให้ใหม่นะครับ ดีเราเพิ่งลงมานะฮะเรายังไม่ได้จัดแบตใหม่ให้นะครับ ส่วนปั๊มเชื้อเพลิงนั้นนะครับปั๊มเดิมยังอยู่นะครับผม ปั๊ม6640ของเดิม ติดรถยังอยู่นะฮะราคาที่เราให้ไปด้วยนะครับ แต่ปั๊มนี่แรงดีนะฮะ สุดยอดเลย มาเต็มๆนี่เครื่องไม่ตกเลยนะครับ จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ เอกสารทะเบียนพร้อมโอนนะฮะ ก็เป็นอีกรถอีกหนึ่งคันนะครับผมที่น่าใช้งานนะฮะสำหรับ6640คันนี้นะครับ ก็ท่านลูกค้าที่ซื้อไปก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ผมราคา640,000นะครับ อุปกรณ์นี่จะได้ตามภาพแบบนี้เลยครับ ถ้าชอบถ้าสนใจก็สามารถมาชมรถได้นะครับที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะ0810076640นะครับเบอร์โทรศัพท์ นะฮะ ครับผม เดี๋ยวลองไถดูบ้างนะฮะ ระบบไฮดรอลิกดูระบบไฮดรอลิกนะฮะ เครื่องยนต์นี้ระบบเครื่องระบบเกียร์นี่ผ่านเลยนะครับแรง นะฮะระบบดันนี่ใช้ได้เลยนะฮะดูระบบไถบ้างนะครับ ดูไฮดรอลิกจะช้าหรือเร็วนะฮะ
ต้องตั้งหางก่อน
ตั้งห่างก่อนเลย ห่างขึ้นเร็วไหม
เราตั้งยกล่องไว้อะ
ก็ลองถ่ายก็ได้ลองเฉยๆปั๊บลองห่างเฉยๆลองมาเร็วมันช้า สุด
สุด แล้วของหนูขึ้น
แข่งกลางออก เอาเลยลองถ่ายลองถ่ายพอลองถ่ายแค่นั้นแหละ นะครับ ห่างขึ้นเร็วนะครับผมหลังจากที่ดันมา 10-20 นาทีแล้วนะครับ ครับผมถ้าสนใจก็ 0810076640 นะครับ 640,000 บาทครับ ทะเบียนพร้อมโอน จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ